นี่คือบิงซูเต้าทึง บิงซูเต้าทึงให้อะไรมาเนี่ย อะไรเนี่ย
ภาษาจีน
อะไรนะ
ภาษาเชื่อมภาษาเชื่อม
หรือว่าคำมันใหญ่มันไม่แน่น
พุทราเชื่อม
คำใหญ่กว่า
นี่คือบิงซูไข่เค็ม ชิมดูดิ ไหนไข่เค็มอันนี้เหรอนี่ไข่เค็ม
นี่ไงสีส้มๆอะค่ะ
โอ
อร่อ้ย
อันนี้ไข่เค็ม จิ้มจิ้มสิ โอ
แต่ถ้ามาด้านะข้างในกินขาด
้ โอ
หมดราคาใช่ไหม
้
ราคาก็กินเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยเลอะ
แต่มันเล็กมันแคบครับมาด้า
บิงซูไข่เค็ม
ใช่ใช่เพราะว่าไปดูหกที่นั่งเกือบสองล้านเนาะแต่ว่าที่นั่งแคบมาก
มาด้าข้อเสียมันก็คือนี่แหละ หรูแต่ว่าแคบ
หวานหวานเค็มเค็ม บิงซูเต้าทึง มา มาชิมบิงซูเต้าทึงกัน โอ้ มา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 ชิมกันค่ะ
แต่ดูภายใน
บิงซูเต้าถึง
หรูไหม
มาชิมบิงซูเต้าถึงกัน
อืม
คือแบบ แตกขาด
แต่ว่าขาแทบจะถึงแล้ว
อืม
ภายในมันหรูเลยดูดิ
แต่ว่าแต่ว่าขาแบบชิดเลย
หนังหนึ่งอะไรอย่างนี้แบบ
อร่อยอร่อย
ราคาเล็ก
อืม อันนี้อะไรปูเป้อะ
ไข่มุกค่ะ
แต่ก็ดีนะแบบความนุ่มนะ
ไข่มุกไข่มุก
ลำโพงโบส
ไม่แต่ว่าถึงเล็กก็จริงอะเฟิร์สแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่า พับเบาะมันมามาแบบแฟลตแบบว่าลาบ